สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็ แม่บ้านนะคะ จะมาแนะนำสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของแม่บ้านเนาะซึ่ง สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของแม่บ้านนั้นคืออะไรอุบไว้ก่อนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะที่ทำการสนับสนุนช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอให้สนับสนุนกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ โอเค ทีนี้นะคะ วันนี้แม่บ้านจะมาแนะนำสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เนาะซึ่งก็คืองู cornsnake นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครกลัวงูหรือไม่ชอบงูยังไงก็ต้องขออนุญาตให้กดปิดคลิปนี้ไปนะคะ เพราะว่าคลิปนี้ก็จะเกี่ยวกับน้องงูนั่นเอง โอเค ทีนี้เรามาทำความรู้จักงู cornsnake กันสักนิดนึงเนาะงู cornsnake นะคะ มันไม่ใช่งูในประเทศไทยเนาะมันจะเป็นงูที่อยู่ต่างประเทศ แต่แม่บ้านจำประเทศไม่ได้แล้วนะคะนี่ขออภัยด้วย แต่ทีนี้น้องเนี่ยเขาเป็นงูที่นิสัยดีนะคะ ไม่มีพิษนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วคือนิสัยเขาจะแบบขี้กลัวด้วยนิดหนึ่งนะคะ ก็คือเขาจะหนีเรานั่นเอง ส่วนใหญ่งูก็จะหนีเรานะคะ ซึ่งงูชนิดนี้นะคะ ก็จะมีหลากหลายสีสันนะคะ มีหลายสีมากๆเลย เดี๋ยวจะขึ้นรูปมาให้ดูเนาะ ก็คือส่วนในวงการงูเขาก็จะเรียกกันว่าม็อบนะคะ ซึ่งก็จะมีตั้งแต่สีแดงสีอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่างู cornsnake เนี่ยเป็นงูที่มีลวดลายนะคะ เขาก็จะส่วนใหญ่ก็จะแบบมีลายทุกตัวนะคะ แต่ว่าลายก็จะแตกต่างกันไปเนาะ ทีนี้มาถึงคำถามก็คือทุกคนน่าจะสงสัยว่าอ้าวทำไมแม่บ้านเลี้ยงงูนะคะ ก็เห็นแม่บ้านแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วแม่บ้านเป็นคนที่ชอบงูมากๆนะคะ เข้าขั้นรักเลยก็ว่าได้คือชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วเนาะเห็นแบบงูหลามงูเหลือมในสวนสัตว์ส่วนใหญ่ทุกครั้งที่ไปสวนสัตว์เลยนะคะ ก็จะไปขอถ่ายรูปด้วยว่าชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทีนี้ งู cornsnake เนี่ยมันเป็นงูที่ตัวไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ตัวใหญ่สุดก็น่าจะขนาดประมาณหลอดไฟนะคะ แต่ความยาวจะอยู่ที่ 1.2 ถึง 1.5 เมตรนะคะ โดยประมาณนี้ แล้วก็แต่ว่าน้องจะโตช้าหน่อยนะคะ ทุกคนก็คือกว่าจะโตเต็มที่ก็จะประมาณ 1 ปีครึ่งถึง 2 ปีขึ้นไป แต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ 2 ปีนะคะ ถึงจะโตเต็มที่เนาะ แล้วทีนี้ก็ส่วนเรื่องราคานะคะ ราคาของน้องเองก็เริ่มต้นที่ 1,500 นะคะ แล้วก็ยาวๆขึ้นไปเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่บ้านพามาดูน้องงูของแม่บ้านก่อนนะคะ ว่าน้องหน้าตาเป็นแบบนี้จะไม่รู้ว่าจะเห็นมากแค่ไหนนะคะ แต่ว่าน้องค่อนข้างเลื้อยไวอยู่นะคะ ตัวนี้ของแม่บ้านเนี่ยอายุแค่ประมาณ 5-6 เดือนนะคะ ก็ยังไม่โตเลยเดี๋ยวขออนุญาต พาน้องออกมาก่อน ไอ้เกาะเกะกล่องเกะยากคน ซึ่งเราก็จะเลี้ยงไว้ในกล่องนะคะ ลืมเอากล่องให้ทุกคนดู เดี๋ยวไว้พาทัวร์ชมกล่องเนาะแต่ตอนนี้ก็ขออนุญาตเอาน้องให้ดูก่อนนะคะ โอเคจับน้องขึ้นมาได้แล้วนะคะมาตัวกระปิ้วเดียวเองทุกคน ปึ๊บ น้องก็จะเลื้อยหนีไวๆหน่อยนะคะก็อันนี้ก็ต้องแล้วแต่คนชอบนะคะเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเนาะ นี่ก็ประมาณนี้ของแม่บ้านเป็นม็อบชื่อเทสเซล่านะคะน้องเป็นตัวเมียชื่อว่าโรซี่นะคะก็ น้องก็กินเก่งมากเลยนะคะน่าจะเห็นนิดนึงประมาณนี้เดี๋ยวไว้จะพาตอนไปดูตอนน้องเล่นหน่อยนะคะ โอเคทีนี้เรามาพูดถึงข้อดีของการเลี้ยงงูกันบ้างนะคะก็เหตุผลก็จะอยู่ในหลักๆของเรื่องว่าทำไมแม่บ้านถึงเลี้ยงงูนะคะนั่นก็คือข้อแรกนะคะมันไม่มีขน มันไม่มีขน <laughs> แล้วก็ข้อที่2ก็คือมันค่อนข้างดูแลง่ายนะคะก็กินอาหารแค่อาทิตย์ละ1ครั้งเนาะแต่ว่าข้อนี้ก็คือถ้าเกิดใครไม่ชอบ เรียกว่าอะไรใครไม่ชอบแบบหนูหรือการให้อาหารเป็นก็ต้องตัดทิ้งไปนะคะแต่ว่าทุกวันนี้งู cornsnake เนี่ยสามารถฝึกให้กินหนูแช่ได้นะคะก็คือหนูมันตายแล้วอะค่ะแต่ว่าถ้าใครข้อนี้ก็ต้องไปตกลงกับครอบครัวกันดีๆเนาะว่าเอ้ยเนี่ยจะเลี้ยงงูนะคะก็ต้องมีการแบบใช้ตู้เย็นในการแช่งูหรือจะซื้อตู้แยกมาก็ได้นะคะทุกคน แล้วทีนี้เวลาเล่นกับน้องนะคะก็อาจจะต้องดูนิดนึงนะคะเพราะว่าน้องเลื้อยไวมากแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดอีกหน่อยน้องโตเต็มที่เนี่ยมันจะไม่ได้เลื้อยไวขนาดนี้นะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่เล่นกับน้องเสร็จนะคะจะต้อง ล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะก็อารมณ์เหมือนเราเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนาะเราก็ต้องก่อนกินข้าวอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปล้างมือนะคะก็คือถ้าไม่ล้างมือจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ได้ส่งผลอะไรแต่อาจจะทำให้เราท้องเสียได้เนาะถ้าทุกคนน่าจะเกิดคำถามว่าเอ้ยแล้วน้องเนี่ยกัดไหม ก็จริงๆน้องไม่ได้นิสัยดุร้ายนะคะงูชนิดนี้แต่ว่าด้วยความที่บางครั้งเขาระแวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีกัดเราบ้างแล้วก็ถ้าเกิดเรา มีติดกลิ่นหนูหรืออาหารนะคะ ก็จะทำให้น้องเข้าใจผิดได้นะคะฉะนั้นเวลาเราจะให้อาหารนี่ก็จะแบบมีเป็นฟอร์เซปนะคะก็คือไม่ควรให้กับมือนะคะเพราะว่ายังไงงูอุ้ยเขาจะเกาวิกไม่มาแล้ว ยังไงงูพวกนี้มันก็ เขาอยู่ด้วยสัญชาตญาณนะคะแต่ว่าเพราะฉะนั้นก็เป็นความชอบของแต่ละบุคคลเนาะก็ต้องทำความเข้าใจเขานิสัยเขาด้วยนะคะมันก็ไม่ได้สามารถว่าแบบมันจะเป็นเหมือนหมาเหมือนแมวหมดเนาะแต่ว่าน้องก็มีความน่ารักในแบบของน้องนะคะ แล้วก็ที่ปิดเลี้ยงก็ต้องเลี้ยงดีๆเนาะแต่อันนี้เดี๋ยวแม่บ้านขออนุญาตเดี๋ยวจะแบบรีวิวการเลี้ยงอะไรต่างๆนานารายละเอียดลึกๆให้อีกทีนึงนะคะ ทีนี้ข้อเสียนะคะก็คือบางคนครอบครัวหรืออะไรอาจจะรับไม่ได้ตรงส่วนนี้ก็ต้องไปคุยกันให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วก็เรื่องของอาหารอย่างที่บอกก็คือกินอาทิตย์ละครั้งจริงเป็นข้อดีนะคะกินน้อยก็คือตกมื้อนึงแบบ20 บาทเองอะไรประมาณนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีร้านหนูแช่อะไรขายเยอะแยะมากมายนะคะก็ตัวตีไปประมาณ20ถ้าตัวโตๆหน่อยก็สัก40 บาทต่อมื้อเดือนนึงก็ตกแค่200-300เองนะคะ แต่ข้อเสียก็คือถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยมัน จะดีหรอแบบว่าเหมือนแบบฉันอยากให้ผักได้ไหมมันไม่ได้นะคะฉะนั้นนี้ต้องทำความเข้าใจนะคะว่าเราไม่สามารถที่จะฝึกเขาให้เขากินผักได้นะคะไม่ใช่กิ้งก่าอีกัวน่าอะไรพวกนี้นะคะไม่สามารถกินผักได้นะเพราะเขาเป็นสัตว์ที่กินสิ่งมีชีวิตนะคะ อ่ะ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะก็โอเคหวังว่าทุกคนจะ ไม่หนีแม่บ้านก่อนนะคะ แม่บ้านก็จริงๆเป็นคนชอบเลี้ยงอะไรแปลกๆมาตั้งแต่เด็กแล้วนะก็มีโอกาสเพิ่งจะได้มีโอกาสมาเลี้ยงน้องงูก็ตอนนี้นะคะแล้วก็แม่บ้านเองก็จริงๆพวกกิ้งก่าอะไรก็สนใจนะเคยเลี้ยงครั้งหนึ่งตอนนั้นเด็กๆแต่ว่าน้องเขาได้ตายไปแล้วแล้วก็ โอเคซึ่งตอนนี้ก็เรามาเริ่มเลี้ยงงูก็เลยงั้นขออนุญาตทำคลิป Vlog My Pet นะคะแต่ว่ามาหาแม่บ้านถามว่ายังอยู่ไหมก็ยังอยู่นะยังอยู่นะตัวดึง เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นน้องงูในกล้องไม่รู้จะเห็นมากน้อยแค่ไหนนะเพราะว่ามันตัวเล็กมากเลยตอนนี้ ยังไม่โตเลยนี่ฮะ โอเคก็หวังว่าวันนี้ ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวยังไงแม่บ้านจะทำคลิปที่ไอทีวิธีการเลี้ยงโดยละเอียดละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าถ้าพูดคลิปเดียววันนี้จบน่าจะแบบ20นาทีก็ไม่จบ แต่อยากจะทำเป็นคลิปแยกดีกว่านะคะจะได้แบบพูดไปละเอียดละเอียดเลยวันนี้ก็พามาแนะนำตัวพาน้องโรซี่มาแนะนำตัวแล้วก็ มาแนะนำสัตว์เลี้ยงใหม่ของแม่บ้านนั่นเองนะคะ โอเคถ้ายังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แม่บ้านด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะเดี๋ยวแม่เอาบ้านน้องเก็บก่อนนะ โอเค แล้วเดี๋ยวไงเราเอาไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าเนาะถ้าใครอยากรู้เกี่ยวกับงู cornsnake เพิ่มเติมยังไง comment บอกได้นะคะแล้วก็ comment พูดคุยกับแม่บ้านได้นะคะส่วนถ้าใครกลัวน้องหรือไม่ชอบน้องยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้างั้นก็งดดูพวกนี้นะแต่ถ้าเป็นไม่ได้ก็ดูก็ดีเนี่ยเอาไปใช้ก็ถ้าไม่ชอบน้องจริงๆก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะคะแต่ว่าอย่าบูลลี่กันนะคะโอเค วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บายบาย